มีคนเม้นข้อความบอกว่าอยากไป8
อืม
ทอแล้วครับ จาก RUBSARB โปรดักชั่นใครพิมพ์
บอสจ๊อดจี้ เชิญประชุมค่ะ
คอนเทนต์ของRUBSARBเนี่ย ที่เด่นๆแล้วคนชอบดูก็คือพวกท่องเที่ยวทั้งหลายที่ฮือฮาตอนนั้นก็นิวยอร์ก
นิวยอร์ก8 ชั่วโมง
อ๋อ
8 ชั่วโมง
อ๋อ8 ชั่วโมง
แต่จริงๆแล้วถ้าดูดีๆจอร์จก็เที่ยวในเมืองไทยก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่เพราะว่าทำรายการชื่อว่า8ทอขึ้นมาเที่ยวทั่วทิศทางทุกที่ทั้งไทยก็
อืม
พูดอีกทีเหมือนเดิมไหมถ้าพูดอีกทีเหมือนเดิมไหม
คือเป็นแบบ
เริ่มละ
เหมือนเดิมพี่เพราะซ้อมมันเป็นร้อยรอบแล้วเที่ยวทั่วทิศทางทุกที่ทั้งไทย
เออ
<laughs>
8 ทอ
8 ทอเออผมก็สงสัยมันคืออะไร
8 ทอ
มันเป็นซีรีส์ที่เราตั้งใจว่าเราจะทำรายการแบบระยะยาวลงเดือนละเทปไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยโดยที่ว่าไปจังหวัดละ1ครั้งฉะนั้นแล้วมันจะเป็นซีรีส์ประมาณ6ปีกว่าณวันแรกที่เราคิดนะพี่ซึ่งโอเคมันถูกเลื่อนเพราะโควิดเนี่ยมา2ปีแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
อืม
ผมคิดชื่อจากโลโก้นะเว้ยผมคิดโลโก้ก่อนผมรู้สึกว่าผมอยากให้โลโก้อะมันเป็นแบบขีดเอียงขีดเอียงขีดเอียงโดยที่มันไม่มันดูไกลๆแล้วมันดูไม่มีความหมายอ่ะ
อืมอย่างนี้เหรอ
แล้วทีนี้ใช่แล้วทีนี้ก็ตัวอักษรประดิษฐ์เนาะตัวทอทหารเนี่ยมันก็จะเทียบเท่าประมาณสักตัว N อะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูเหมือน N
ตัวเอ็นอ่ะ
อืม
สแปมไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมันโครงขึ้นมาว่าโอเคสมมติว่าเรามีทอทหาร8ตัวแล้วก็ค่อยๆคิดคำมา
คล้ายๆ
fill อันนี้คือที่มาชื่อ8ทอมันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ไปเจอจังหวัดแปลกๆบ้างเราได้ไปเจอจังหวัดที่เราคุ้นชินอยากพาเพื่อนไปอะไรแบบนี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ
มีการวางแผนไหม
มีการวางแผนในระดับหนึ่งพี่ก็คืออย่างน้อยเราก็ต้องรู้ว่าเราไปแล้วถ่ายอะไรได้ต้องมีถ่ายสถานที่ชาวบ้านสถานที่คนอื่นเนี่ยสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือไปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายซึ่งแบบเจ็บปวดก็เลยต้องเตรียมการนิดหน่อย
คร่าวๆอืม แต่ดูสนุกดีเพราะว่า8ทอนี่คือขนเพื่อนไปเพียบเลยนี่ทุกทุกคลิปเลยอะใช่ไหมจอร์ด
ใช่พี่เพราะว่าจุดดั้งเดิมทีแรกก็คืออยากให้บริษัทมี outing แต่ต่างประเทศตังค์ไม่พอก็เอาในประเทศไป
อืม
คิดว่าทำไมคนถึงชอบคอนเทนต์ท่องเที่ยวของRUBSARB
ขอบคุณครับ เพราะว่าผมจับปูใส่กระด้งมั้งพี่ผมเอาทุกอย่างอะภาพผมก็เอา history ก็เอานิดหน่อยแล้วเป็นเรื่องราวเป็นคอนเทนต์แล้วก็เพื่อนก็เอาผมว่ามันเรียวนะถึงแม้ว่าเราจะมีสคริปต์บ้างแหละว่าโอเคเราติดต่อสถานที่นี้ไว้เสร็จแล้วไปถ่ายที่นี่ต่อเสร็จแล้วไปกินที่นี่มื้อเย็นเรากินที่นี่
อืม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้มีสคริปต์ว่าเราจะไปเพื่อพูดอะไรอะไรเงี้ยบางครั้งความสดๆใหม่ๆมันผมว่าคนเขาคุ้นชินแล้วมันชอบมันก็เหมือนคนดูเขาได้ไปเที่ยวเองอะพี่เขาก็ได้แค่ plan แค่นั้นแหละสมมติว่าเขาไปกับแฟนเขา
อืม อืม
อืม
ณจุดนี้เขาจะพูดอะไรกับแฟนมันก็เหมือนเขาได้ไปเองเหมือนกันนะเขาอาจจะ fail ก็ได้ผมบางทีผมก็มี fail อะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงๆดี
ใช้วิธีการนี้กับทุกๆคอนเทนต์ท่องเที่ยวของRUBSARBป่ะคือไปแล้วไม่มีสคริปต์มีแค่หัวข้อว่าไปที่ไหนบ้างจบที่ไหน
ทุกรายการพี่ไม่ว่าจะ
อันนี้คือวิธีการที่ได้มาซึ่งความสดใหม่
ใช่พี่เกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาหรือว่าใน8ทอเองอ่ะก็ไม่มีสคริปต์
มีคนเม้นข้อความบอกว่าอยากไป8
อืม
ทอแล้วครับ จากRUBSARBโปรดักชั่นใครพิมพ์อ่ะ
โอ้น่าจะเป็นไอ้ไนท์
เอาแล้วพนักงานอยากเที่ยวแล้วจอร์จ
ใช่ผมก็อยากไปมันเป็นสิ่งที่คนดูทวงบ่อยมากเพราะเขาติดเนาะมันมีปกติมันมีทุกเดือนไง
ใช่ อืม
สิ่งที่อยากจะบอกก็คือคนทำก็ติด คนทำก็อยากไป
<laughs>
ถ้าวัดถึงยอดเนี่ยในประเทศกับนอกประเทศอันไหนกระแสตอบรับดีกว่า feedback ดีกว่า
ผมว่าถ้าวัดค่าเฉลี่ยในประเทศจะดีกว่าเพราะในประเทศมันไปทุกคนแต่ว่านอกประเทศเนี่ยบางทีผมไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางที
อา อา
คือแบบสีสันข้างในมันก็จะน้อยลงบางทีมันก็ไอ้นี่ยาก
อืม RUBSARB เป็นเพื่อนกันอ่ะเวลาไปกิจกรรมหรือไปเที่ยวไหนไปด้วยกันอะเนาะก็คือไปทำงานนี่แหละแต่มันเหมือนไปเที่ยวกันเองอ่ะ
อาอืมๆ ใช่
feel มัน feel เพื่อนนะ
ใช่พี่ ใช่พี่แล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยวางถ่ายตอนดึกๆกลางคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยวางถ่ายทิ้งไปเป็น
นี่เขาบอกว่าฟิล
entertain ไป
ย้อยไปกลางคืนย้อยๆเต็มที่
<laughs> วันที่สองก็ต้องเริ่มไม่เช้ามาก
อืม
678ไม่เอานะ678ไม่ไหวนะ
โอ้โห
ไม่ได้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 
เนี่ยมีคนบอกไปญี่ปุ่นสนุกมาก
ญี่ปุ่นก็ไปบ่อยใช่ไหม
ถ้าอย่าง บ่อยพี่มี3เทปมีโอกินาวาโอซาก้าแล้วก็ฮอกไกโด
ไม่แต่ว่าเคยดูของRUBSARBอ่ะมันจะมีช่วงที่อิสระเขาอยู่อเมริกามันก็จะมีรายการแยกย่อยเหมือนเป็นรายการคลิปท่องเที่ยวในนั้นน่ะซึ่งเป็นคนไทยที่อยู่นู่นทำแล้วก็มาลงช่องRUBSARBอีกทีหนึ่งด้วยใช่ป่ะจอน
ใช่พี่ก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นอิดเป็นหัวเรือ
อ่า
ก็จะมีซามูไรไปไหนวะกับมามาซิตุสก็จะมี2 แก๊ง
เออเออ
อืม
ใช่ณจุดนั้นน่ะมันเลยเป็นจุดที่เหมือนกับภาพลักษณ์RUBSARBเลยยืนอยู่ในวงการ traveling นิดนึงเพราะว่ามีจากด้านนู้นมาเสริมด้วย
อามันเลยมีแบบ
คิดถึงวันที่แบบไปเที่ยวกันเยอะๆหลายๆคนแล้วแบบเป็นทริปที่ลูกค้าจ้างไปไงเนาะ
โอ้โหสวรรค์
อืม
มันไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
<laughs>
โอ้สวรรค์เลย
แก เนื้ออะไรวากิวเหรอเอามา5 จานน้อง
โอ๊ยพูดถึงในไทยบ้างมีที่เที่ยวที่ไหนที่จอรู้สึกว่า
<laughs>
Amazing Thailand จริงๆสมดั่งคำที่เขาโพรโมตขึ้นมาคำนี้มีไหม
โอ้โห ยากว่ะพี่ยากโคตรถ้าเอาทะเลสวยสุดเคยเห็นด้วยตาตัวเองอ่ะผมก็ยังให้ตรังอยู่ที่
อืม
อืม
มีเกาะ
อา
แบบนั่งออกไป
ที่ต้องลอดไป
พระแก้ว
มรกตเหรอ
ถ้ำมรกตเปล่าถ้ำมรกต
มรกต ท่านมรกต <laughs> ไม่ใช่พระแก้วมรกต <laughs> อันนั้นอยู่แถวแถวนี้
เออ <chuckles> ใจเย็น อยู่วัดนี้ <chuckles> ลอดลอยน้ำเข้าไป
ใช่นั่งเรือ
เราต้องจับ
ใช่พี่
เข้าไปอ่ะ
ข้างหน้าไว้อะจับคนข้างหน้าไว้ห้ามหลุดนะมันมืด
ใช่
<laughs> มันมืดมันมืดใช่
คือทะเลละแวกนั้นนะผมว่าสวยแบบติดตาถ้าเอาภูเขาผมให้เขาค้อ
อ
เขาค้อ
ื ม
แบบขนาดตอนนั้นไม่สบายนะอากาศก็หนาวแล้วแบบไปอยู่มันคาเฟ่เห็นแค่แบบเทือกเขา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 แล้วเมฆมันเคลื่อนตัวเร็วอะพี่
อืม อืม ไหลครับอ
เออ
อืม
า
แล้วมันเราเห็นเลยว่ามันตีเขาอะแล้วมันขึ้น swirl โอ้โหเฮ้ยบุญตาว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อา เออๆๆๆๆๆนึกออก
แต่ถ้าไปกินเนี่ยผมให้เชียงใหม่ขอนแก่น
ขอนแก่นต้องกินอะไรอะ
ข้าวเหนียวตรงยูเซ็นเตอร์หลังมอนี่ผมถิ่นนะขอนแก่นถิ่นผมต้องกินโรตีนี่ผมจะค่อนข้างทะลุทะลวงขอนแก่นเพราะว่าจิ๋วจิ๋วเรียนขอนแก่น
อืม
แล้วเราเริ่มคบกันตอนปี4ฉะนั้นมันก็จะมีช่วงที่แบบผมก็ไปอยู่นู่นบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อา
อืม
ส่วนเชียงใหม่เนี่ยผมว่ามันไม่นับกรุงเทพอะเมืองที่มันมีการต่อสู้อะแข่งขันอะมันพัฒนาเร็ว
อืม
อืม
ผมเมืองใหญ่ๆอ่ะเนาะ
เท่าที่ทำรายการท่องเที่ยวไปเที่ยวเองด้วยที่ไหนที่รู้สึกว่าชอบไปที่สุด
หนีไม่พ้นญี่ปุ่นพี่เพราะว่าโอ้เรามันเป็นวัฒนธรรมที่เราโตมาเนอะคือเราอ่านการ์ตูนโชเนนทั้งชีวิตอะเราเสพแต่
อืมๆ
entertainment จากญี่ปุ่นอะพี่ขนาดโตแล้วเลิกดูการ์ตูนเราก็ยังเสพหนังญี่ปุ่นต่ออย่างเงี้ยคือเราโตมากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเว้ยบวกกับพอได้ไปจริงๆอ่ะหนึ่งอากาศดีสองอาหารเข้าลิ้นสามประเทศเขาเป็นประเทศที่เขา
อืม
service mind ขั้นสุดใครก็รู้
จริงค่อนข้าง
อืม
แล้วก็
ปลอดภัยด้วยเนาะอืม
ใช่ facility ต่างๆในเมืองมันก็ค่อนข้างเพียบพร้อมเขามีความทะนงตนในชาตินะแต่ว่าเขา welcome
อืมก็พี่อาร์ตไอ้อ้วกใส่แท็กซี่เขาก็ยัง welcome อยู่เลยไม่ใช่เหรอ เขา welcome มาก
มีสถานที่ไม้ตายไหมไปญี่ปุ่น
สมมุติว่าไป10ทีเนี่ยผม8ทีแรกเป็นโอซาก้านะอย่างแรกเลยคือไอ้ต้นกล้าอยู่โอซาก้าตอนช่วงต้นกล้าเรียนอ่ะต้นกล้าเรียนโกเบแล้วบ้านต้นกล้าจะอยู่โอซาก้าซึ่งผมก็จะพยายามคุยกับต้นกล้าแหละแบบพยายาม
อ๋อ อาๆๆ อาๆ
compare แบบมุมนักท่องเที่ยวสมัยแรกๆที่ไปญี่ปุ่นเรายังไม่ค่อยเข้าใจบ้านเมืองเขาเราก็จะพยายาม compare ว่าเฮ้ยระหว่างคันไซกับฝั่งโตเกียวมันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่สุดท้ายแล้วพอเรามีโอกาสทุกปีทุกปีเรามีโอกาสเราก็จะเน้นไปหาน้องเราก่อนซึ่งเราก็
อืม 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 อืมอืม อืม
happy กับโอซาก้าอยู่แล้ว happy กับคันไซจนได้ไปโตเกียวจริงๆก็แบบมั่นใจเลยว่าโอเคชอบคันไซมากกว่า
อืม
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวอย่างนั้นอีกเมื่อไหร่นะ
คือ
ใช่พี่ผม
โอ้โฮ
ปีหน้าเนี่ยผมว่าต้องไปแล้วนะโอซาก้ามันสุดยอดอะพี่ของถูกอาหารอร่อยอาหารเยอะโอซาก้าแปลว่าอิ่มจนพุงกลางล้มพี่เชื่อพี่เชื่อผมไหมล่ะ
รากศัพท์ของมันเหรอ เฮ้ยเหี้ยไม่เชื่อแล้ว
แม่งไม่น่าเชื่อตรงนี้แหละ
<chuckles> พอถามว่าเชื่อไหมล่ะกูไม่เชื่อดีกว่า
หลังๆคนแม่งไม่ค่อยชอบเชื่อผมเว้ย
อืมๆ <chuckles>
ก็ไม่แปลกป่าวะจอน
นี่โอ้โห นี่กูพูดจริงนะเนี่ย
ได้ทั้งคู่นะโอซาก้าโตเกียวเนี่ย
อืมจริง
ขอให้มีโซนขายของเล่นเถอะ
คือถ้าไม่นับช้อปปิ้งจริงไปได้ทุกเมืองอ่ะญี่ปุ่นอ่ะ
เรา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ฮอกไกโดจะน้อยหน่อยฮอกไกโดอะ
ใช่
อืม
จะแบบไม่มีแบบโซนของเล่นล้วนที่มันแบบใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ถ้าของเล่นนี่ต้องโตเกียวโอซาก้าพอไหว คือถ้าของเฉพาะทางอ่ะ
ก็พอได้เด่นๆทาวน์
เออของเฉพาะทางยังไงก็ต้อง
อืม
capital เนาะคือเมืองหลวง
อืมๆๆ
นึกถึงเนื้ออร่อยๆของญี่ปุ่นนะ
<laughs> นี่ก็ใส่เนื้อเต็มตัวแล้วภูมิใจจริงๆว่ะอาร์ต
เรื่องเนื้อนี่ก็หนักจอเลยอย่าให้เล่าเลยนาน อะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้มันมั่วมันกลับขั้วไปหมดแล้วอะ
<laughs>
ผมเลิกกินเนื้อมา5 ปีจอร์จ5-6 ปี
อา
เพราะเขาบอกว่าถ้าเลิกกินเนื้อแล้วคือแบบมันดีมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยแน่ๆอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็เรื่องของสัตว์ใหญ่เนี่ยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้น
อืมๆ
อ่า
เออ
อืม
แล้วก็ไปนั่ง
สายมูสายมู
อะไรประมาณนั้นก็เลยไปนั่งกินชาบูเราก็ต้องแยกหม้อกินหมูอย่างเดียว
อืม กินหมูเออ
แล้วก็
อืม
อืม
มีพี่ในวงการคนหนึ่งก็บอกเกี่ยววะกูเนี่ยกินเนื้อเนี่ยเห็นไหมกูโด่งดังมากเลยนี่กูโด่งดังเลย
อืม
<laughs> ด้วยประโยคก็พอเดาได้เหมือนกันนะด้วยประโยคพอเดาได้แล้ว
แล้วเราก็เลย หันไปดูด้านซ้ายเนี่ยเขาเป็นดาราทั้งโต๊ะเลยนะ
เออ
เราแดกหมูอยู่คนเดียวเนี่ยเงียบสุดเลยที่เหลือเนื้อล้วนเลย หลังจากวันนั้นเลยอ่ะไม่ได้ว่าเช็คบิลก่อนเลยนะเอาเนื้อลงในหม้อหมูเลย
<chuckles>
ให้มันจบจบไปแล้วอาร์ตรู้ไหมว่าพี่คนนั้นน่ะเขาเลิกเนื้อไปแล้วนะ
เนื้อลงเลย ใช่ใช่ใช่แล้วพี่เผือกก็เริ่มมานานแล้วนี่พี่เผือกเริ่มมานานแล้วนี่
ใช่ล่าสุดพี่คนนั้นเลิกกินเนื้อมาได้2ปีแล้ว
เออ พี่คนนั้นก็เลิกไปแล้ว
สุขภาพก็ดีขึ้นแล้วถ้าพูดถึงคลิปล่ะถ้าเป็นคลิปท่องเที่ยวของทางRUBSARBเนี่ยถ้าให้แนะนำเลยคลิปหนึ่งที่คนดูที่ยังไม่เคยรู้จักRUBSARBมาก่อนไปดูแล้วน่าจะชอบ
ผมว่ายังให้นิวยอร์กกับยุโรปนะ แล้วก็ถ้าเกิดในประเทศผมให้ตอน8ทอกาญจนบุรี
เออนิวยอร์ก
ที่ผมเลือกนิวยอร์กผมรู้สึกว่า
มีอะไรในนั้น
artwork มัน represent เราดี เราภาคภูมิใจใน art ของมัน ผมไปร้านเยอะแยะมากมายอ่ะเราสร้างโลโก้ให้ทุกร้านที่เราไปเหยียบเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
มันเหมือนกับแบบเราทำเอามันอ่ะ
ตามกันไปเที่ยว
ยุโรปก็เหมือนกัน ยุโรปก็สูตรเดียวกันอเมริกาเลย คือทุกที่ที่เหยียบมีโลโก้เฉพาะของมัน ส่วน8ทอการนี่คือ ผมว่ามันตรงกับภาพในหัวตอนก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายรายการอะผมรู้สึกว่า
อืม
ภาพในหัวเราอ่ะมันตรงกับ8ทอตอนนี้
เราชอบดูแปดทอนหนึ่งอะจอร์ดดอนหอยหลอดหรืออะไรสักอย่างอะที่มันมีโคลนอะอันนั้นคือที่ไหนอะแล้วอันนั้นอะสนุกดี
อ๋อ อันนั้น สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามปะ
สิ่งที่จำขึ้นใจหลังจากไปแล้วกลับมากรุงเทพคือใครไปเที่ยวเองขับรถอย่าเร็วมากนะครับ หมาแม่งนอนทุกซอย เลี้ยวโค้งทุกโค้งกูเจอแต่หมา โอ้โห คือถ้าเกิดว่าพี่ไปเที่ยวสมุทรสงครามแบบไม่ได้แค่ขับทะลุอะเลี้ยวเข้าโรงแรมเลี้ยวเข้าร้านอาหารต้องผ่านทะลุซอกเจอแต่หมา
อาๆๆอาๆ <laughs>
แม่งนอนแบบหูกูชินแต่ด้วย
หนีก็ไม่ไปเหรอไล่ก็ไม่ไป
<laughs> ไม่ไปเหมือนต้องเคลื่อนแล้วเอาบังโคลนไปแตะนิดๆนิดๆอะแล้วเดี๋ยวมันเลื่อนเดี๋ยวมันหลบให้
ต้องค่อยๆไถค่อยๆไถ
ซิกแซกไปเรื่อยๆเรื่อย
แล้วอย่างงี้เวลาไปเที่ยวเองจอร์จเป็นสายไหน
อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเรากินมื้อเที่ยงอะไร เรากินมื้อเย็นอะไร วางถ่ายสถานที่ที่จะไปถ่ายอ่ะ อย่างน้อยวันหนึ่งอ่ะต้องมีสัก 1-2 ที่ติดต่อไว้แล้ว
ไปเที่ยวเองโดยที่ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยวางแผนขนาดนั้นไหม
มีแค่ครั้งล่าสุดเนี่ยที่ไปกับจิ๋วไปเที่ยว anniversary มีแค่ครั้งนั้นแหละที่ไม่ได้วางแพลนถ่าย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดนับเที่ยวใหญ่ๆอ่ะพี่ ผมแม่งไม่ได้ไปเที่ยวโดยที่ไม่ถ่ายมานานมากแล้ว ไปเที่ยวคือไปถ่าย
ๆอืม
ถ้าไปญี่ปุ่นคือทุกคนรู้กัน ผมไปนั่งกินกาแฟเล่นเกมมือถือแค่เนี้ย
จริงเหรอ
เล่นเล่นเกมมือถือหมายถึงเกมที่มันเปิดให้เล่นแต่ที่นู่นน่ะเหรอ
เล่นอยู่แล้วพี่ ก็เป็น
อ๋อเล่นอยู่แล้วด้วย
เอา
ไม่ได้เกี่ยว
ใช่
บรรยากาศเนี่ย
ว่าต้องไปเล่นที่นู่นเออ
เอาบรรยากาศ
อุ้ย feeling มันดีมากพี่เผือก คือถ้าเกิดเราติดเกมมือถือที่มันแบบเนี่ย
ทำไมอ่ะ
entertainment เราเสพญี่ปุ่นอะเกมมือถือ
อา
เออ
ที่เล่นก็เป็นของญี่ปุ่น ภาษามีแต่
อา
อืม
ญี่ปุ่น ทุกทีเรานั่งเล่นอยู่บ้านอะแต่ได้ไปนั่งเล่นที่ร้านกาแฟที่นู่น โอ้โห feeling มันเติมเต็มจิตใจว่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
นี่คือความสุขของจอร์จี้เหรอวะ
ใช่ใช่
แค่นี้พอ
ใช่
ความสุขง่าย
ไม่ใช่การเดินช้อปปิ้งตามซอยด้วยนะคือขอนั่งนิ่งๆแล้วเล่นเกม
เออ
ใช่
โอ้โฮแล้วไม่ไปพวกเกมคาเฟด้วยนะก็คือไปเนี่ยคาเฟกินกาแฟทั่วไปแล้วก็นั่งเล่นเกมมือถือ
ๆได้ feel อะเนาะ
โอเค เดินช้อปปิ้งมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่เนาะผ่านช่วงเริ่มทริปกับผ่านหลังทริป
อาๆ
แต่ในระหว่างนั้นน่ะ
อาๆ
ผมสามารถที่จะแบบ10วันตื่น
ผ่อน
กูก็แค่ไปหาอุด้งกินหาแกงกะหรี่กินเสร็จแล้วกูก็เข้าร้านกาแฟแล้วกูก็นั่งเล่นมือถือกินกาแฟก็นั่งดูผู้คนอะ
อืม อืม จอร์จไม่ไปนั่งเล่นเกมแถวธนิยะหาร้านแถวธนิยะนั่งเล่นเกมคล้ายๆน่ะ
<laughs> feeling มันอาจจะได้
feel คล้ายๆคล้ายๆมัน
กลัวจะไม่ได้เล่นเกมอ่ะเนี่ยเออ
เหรอ เดี๋ยวแวะซื้อไม่กอล์ฟ
เฮ้ยล่าสุดผมไปเจอร้านหนึ่งไม่รู้พี่เคยกินกันไหมโกเบตนเตกิอยู่ตรงแถว
โอเค
นากามูระอยู่ตรงข้ามเอ็มโพเรียมเว้ยคือ
เออ
อืม
เนี่ย
ซอยนั้นน่ะอา
กลายเป็นผมกับอิดสแปมร้านนี้บ่อยมากเพราะว่าคือเข้าไปนั่งอ่ะเนี่ยญี่ปุ่น
อา
ที่เนี่ยญี่ปุ่น
มีแต่ลูกค้าญี่ปุ่นเหรอ
ไม่พี่ลูกค้าก็ไทยนะแต่ feeling อ่ะ atmosphere มันญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อเหรอบรรยากาศ
ขายอะไรเนื้อเหรอเนื้อเหรอ
อืม
เป็นไอ้คัสไอ้ทงคัตสึ
มันจะมีซอยนั้นมันจะมีราเมงเต้ซ้ายมือมีไอ้คัสตาร์ดคามูระขวามือ
ใช่พี่ ใช่เดินเลยคัสตาร์ดไปแล้วจะอยู่ขวา
อืม
อาอาโอเคเดี๋ยวไว้ลอง
มือ เดี๋ยวพี่ไปลองว่ามันแบบ
พูด
เออ
แล้วหิวอะ
เอ้ย feeling มันโคตรญี่ปุ่น
กินล่ะ
ใครมีร้านเนื้อเด็ดๆฝากแนะนำเข้ามาใน inbox หน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs>
ผมกินไปแล้วพอพูดญี่ปุ่นมากๆแล้วมันไม่ไหวเนี่ย
สมปาก
ผมกินคนเดียวนี่ผมล้มวัวได้ตวงเลยวันหนึ่งอะ
<chuckles> ถ้าถามพี่โบล่ะประเทศที่ชอบฮอลแลนด์ไหมอัมสเตอร์ดัม
เดี๋ยวนะ
อ่าคือพูดอันนี้ความรู้สึกมันดีแต่ว่าผมภาพจำมันน้อยมากก็เลยไม่กล้าตอบว่าอัมสเตอร์ดัม
อ๋อ โอเคโอเคจำอะไรไม่ค่อยได้เนาะเออความทรงจำมันเลือนช่วงนั้น
<laughs> ใช่ เอ อ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss